สวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้ปุณเอางานสปารุ่นนี้มาให้ดู งานสปาเขาจะเป็นไอ้ผ้า มันผ้าเขาจะเป็นสเปนิชผสมยูรีเทนเนาะเดี๋ยวดู ดูเสื้อก่อนแล้วกันจะได้เห็นความทิ้งตัวของเนื้อผ้าเนาะเพราะว่าอย่างอย่างงานอะบางทีไฟแสงไฟปุณอะ แสงเขาจะมีความเพี้ยนนิดนึงนะคะ กับงานจริง อ่า ทีนี้ปุณ <coughs> ให้ดูการตัดเย็บแล้วกันเนาะ อันนี้โอ้ยแสงแสงอ่าสีเขาจะประมาณนี้นะคะ คอรุ่นนี้เขาจะเป็นเล่นคอวี แฉกนิดนึงอะนะคะ อ่ามาดูที่กางเกงรุ่นนี้ สาม เอ็กซ์ แอล อ่ะจ้ะปุณเอามารีวิวใหญ่สุดรุ่นนี้ สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ อาจจะมี สี่ เอ็กซ์ แอล ในอนาคตเนาะก่อนสั่งก็ลองอัปเดตกับปุณอีกทีนึงกางเกงเขาจะเป็นซิปหน้ากระดุมหน้านะคะแล้วเอวเขาจะมีสม็อกให้เป็นยางยืด นะคะ กระเป๋ามีซ้ายขวานะคะกระเป๋าซ้ายขวา อ่าความยาวของกางเกง นะคะ ชุดเขาจะไม่แยกขายนะคะงานสปาจะขายเป็นงานเสื้อพร้อมกางเกงเลยเดี๋ยวปุณวัดความยาวกางเกงให้นะคะ ความยาว สาม เอ็กซ์ แอล ความยาว สาม เอ็กซ์ แอล เดี๋ยวนะคะถ้าวัดเป็นเซนจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกเซนเนาะ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยหกเซนถ้าความยาวตัวเสื้อ ตัวเสื้อเขาจะอยู่ที่จากไหล่ถึงชายเสื้อจากไหล่ถึงชายเสื้อจะอยู่ที่ห้าสิบห้าเซนนะคะลืมบอกว่าซิปรุ่นนี้เสื้อเขาจะเป็นซิปหลังนะคะซิปซ่อน อ่าประมาณนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ปุณฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ